หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC Mobile ต้องนี่เลย CookieLand Shop เติมไวเติมปลอดภัย 100%แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สวัสดีชาว FC Mobile นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rewwy นะ วันนี้ผมก็จะขอข้ามมา week ที่ 4 ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสรุปตัว week ที่ 3 ให้นะครับ ซึ่ง week ที่ 3 เนี่ยก็มีตัวน่าสนใจหลายตัวก็อยู่นะ แต่ว่าอันเนี้ย week 4 เนี่ยคือมันมีตัวน่าสนใจที่น้อยมากๆ และสามารถใช้งานได้จริงแบบน้อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวที่น่าจับตามองที่สุดเลยนะครับซอนฮึงมินนะ มาในตำแหน่งของ LW นะครับ แต่ว่าคือตัวเนี้ยผมได้ลองไปเล่นรหัสคนอื่นแล้วล่ะ แต่ประเด็นหลักคือซอนฮึงมินไม่รู้เป็นอะไรนะ ทุกครั้งที่เข้ามาตอนแรกอ่ะ มันจะสับแล้วคราวนี้มันจะหนักตูดนะครับ ก็คือสับไม่พุ่งนั่นเอง แต่ที่เห็นชัดๆเลยนะคือ LW ซอนฮึงมินตัวนี้มีลูกดื้อค่อนข้างจะแข็งมากๆเลยนะ คือโดนเบียดโดนดึงอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยจะล้มนะครับ balance ถือว่าดีมากๆ และอย่างคือการจบสกอร์ทั้ง2เท้าเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ยิงมุมไหนก็เข้านะ ก็เป็นตัวที่น่าแลกเปลี่ยนมากๆนะครับ เท้า 5 ทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งใน Manager ทั้งใน Head to Head เนี่ยสามารถใช้งานได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น VSA ด้วยนะ ตอนตัวนี้เนี่ยสามารถยืนหน้าเป้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีการลงต่ำนะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าซอนตัวนี้ยังไงก็เก่งนะครับ รอแค่มันปรับ AI ให้มันสับพุ่งเหมือนตัวอื่นๆร่างเก่าๆนะ ก็ stamina 4ดาวครึ่งด้วยนะครับ skill move 4ดาว แล้วก็เป็นร่างแรกนะครับที่ซอนฮึงมินมาเป็น skill รุงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูค่าพลังภายในกันนะครับ speed เนี่ยมาให้ถึง 140 เลยนะ อันนี้คือค่าเริ่มต้นนะ พออัพจริงทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณ 200 นะครับ ก็โดยรวมจะมีประมาณนี้นะ แล้วก็พลังแฝงนะ skill ติดตัวเป็นรูเล็ตแล้วก็ยิงปั่นโค้งดี แล้วก็ยิงไกลดีนะ โดยรวมแล้วผมบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆสำหรับกองหน้านะครับ ก็ตัวต่อไปครับเบนเซม่าถามว่าเก่งไหม ผมมองว่าเบนเซม่าเนี่ยน่าจะเก่งใน Manager นะครับ ส่วนใน Head to Head เนี่ยค่อนข้างจะเล่นยาก คือคล้ายๆกับคันโตนาแต่คันโตนาเนี่ยมีลูกเล่นเยอะกว่า ซึ่งคันโตนาเนี่ยมันจะ skill move 5ดาวใช่ไหมมันยังมีลูกเล่นแบบพวก elastico อะไรอย่างงี้นะ แต่เบนเซม่าเนี่ยถามว่าพอ skill รุ้งมาแล้วมันจะเก่งขนาดนั้นไหมผมมองว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่า AI ตัวมันเองแต่ไหนแต่ไรอ่ะคือมันหาช่องดีจบสกอร์ดีแต่ตัวมันไม่ค่อยจะเร็วนะครับ อันนี้คือข้อเสียของเบนเซม่าเลยนะ แต่โดยรวมแล้วถามว่าถ้าใครเข้ามือกับพวกแบบตัวแบบยืนรอทำประตูเล่นยากๆหน่อยก็พอสามารถเล่นได้ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัว meta ขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องขอข้ามไปนะ ถ้าเป็นตัวผมเองอ่ะผมเปิดได้ผมก็จะเอาไปแลกเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเอาไปย่อยอะไรอย่างนี้นะ ก็ตัวต่อไปครับมาร์ติเนส มาร์ติเนสเนี่ยถามว่าเก่งไหมผมมองว่ามันสับพุ่งนะ แล้วก็มีจังหวะงงๆไปแบบงงๆอ่ะให้เห็นบ่อย แต่เรื่องเท้าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นจุดอ่อนของมาร์ติเนสหน่อยนะ คือเรื่องเท้าซ้ายเนี่ยมันไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับ แต่เท้าขวาเนี่ยค่อนข้างจะคมมากๆนะ แล้วมาร์ติเนสเนี่ยเร็วขนาดนั้นไหมด้วยสรีระร่างกาย 174 เซนติเมตรน้ำหนัก 72 กิโลกรัมนะ คือยังไงสับก็พุ่งครับ แล้วการจบสกอร์ของมาร์ติเนสเนี่ยการันตีอยู่แล้วว่าถ้า ง้างเท้าขวายังไงก็เข้านะ มี finesse shot ด้วย มาติเนสเนี่ยเล่นได้ประมาณ 70-80 นาทีนะ อันนี้ผมอ่ะอ้างอิงจากใน scout หรือว่าไอ้พวกตั๋วทดลองต่างๆ แบบทีมกัปตัน week 4นะ โดยรวมแล้วผมว่ามันเล่นได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตัว meta ขนาดนั้นมันอยู่ประมาณแบบ tier A บวกอะไรอย่างนี้นะครับ ไปดูค่าพลังภายในกันครับ ค่าพลังภายในเนี่ยค่อนข้างจะ balance นะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว การยิงหรือว่าการเลี้ยงบอลนะ อยู่ที่ประมาณ 120 หมดเลยนะ แล้วถ้าเรา up speed เนี่ย มาติเนสเนี่ยก็จบอยู่ประมาณ 180 นะครับ ซึ่งถามว่าเร็วไหมสำหรับกองหน้าผมมองว่าก็โอเคครับ แต่ว่ากองหลังถ้าเขาใช้ตัว meta คือแบบพวก meta แบบดุงก้าหรือพวกมาเกวสอะไรเงี้ยที่เป็นแบบตัวรับแบบตูเล่อะไรเงี้ย ยังไงเบียดมาติเนสอะยังไงก็กระเด็นนะครับ เพราะว่าสรีระมันต่างกันค่อนข้างจะเยอะ ยิ่งดุงก้านะ คือถึงมันจะตัวเล็กจริงนะ แต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยเล่นในเกมจริงๆอะมันชนพวกกันเองอะพวกกันเองยังเซเลยนะครับสำหรับกองหลังอะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบเป็นตัวเล็กๆเลยมาเงี้ยดุงก้าเนี่ยมันชนค่อนข้างจะยับนะ โดยรวมแล้วมาติเนสเนี่ยถ้าจะการันตีความเก่งแน่ๆเลยผมการันตีให้ใน Manager นะครับ พลังแฝงก็จะมี finesse shot นะครับ skill ตัวเป็น roulette แล้วก็ work rate ก็เป็นสำหรับตัวกองหน้าเป้าโดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อไปครับ เวลอนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ถามว่าน่าสนใจไหมสำหรับผมผมมองว่ายังไม่ค่อยขนาดนั้นนะ แต่สาย Manager เนี่ยห้ามพลาดเลยสำหรับตัวนี้นะ ค่าพลังเล่นเกมการส่งบอลต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเอาไปเล่นในแบบว่าใน Head to Head เนี่ยเนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยผมไม่เคยจับเลยนะขอสารภาพเลยว่าไม่เคยจับเลย และผมว่ามันไม่ได้น่าสนใจนะ ถ้าเราอยากได้ CM ที่ครบเครื่องเล่นเกมรับได้เล่นเกมรุกได้นะ แล้วก็แบบมี skill ต่างๆบวกพลังแฝงอะไรเงี้ยคล้ายๆกับเวลอนอ่ะผมแนะนำไปกุลิตก็ได้นะ ไม่ว่าจะงบประมาณไหนกุลิตก็ใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกุลิต99เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ และอย่างคือถ้าใครมีโทนี่โครสหรือว่าโมดริกเนี่ยเวลอนเนี่ยไม่ต้องแลกเลยนะครับ คือสามารถใช้ตัวพวกนั้นได้ ถึงว่าตัวนี้มันจะมาเป็น skill รุ้งก็ตามนะครับ แล้วถามว่าค่าพลังเนี่ยมันมีผลต่อเกมขนาดนั้นไหม ผมต้องบอกเลยว่ามันมีผลจริงครับ แต่ว่า AI เนี่ยมันก็ยิ่งมีผลกว่านะ ถ้าตัวไหนเป็นตัว meta AI มันดีอะไรเงี้ยยังไงก็เก่งกว่าตัวที่มี skill รุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูค่าพลังภายในครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ เวลอนเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับ ได้เปรียบเรื่องสรีระมากกว่านะ แล้วก็ค่าพลังภายในก็จะมีประมาณนี้ พลังแฝงต่างๆเนี่ย work rate จะเป็นบุกปานกลางตั้งรับปานกลางนะครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยครบเครื่องเลยสำหรับสาย manager นะ ไม่ว่าจะเป็นส่งเหนือชั้น playmaker ส่งไกลยิงไกลยิงไกลก้อย คือครบมากๆสำหรับ manager ถ้าใครสาย manager ผมบอกเลยว่าเวลอนเนี่ยห้ามพลาดนะครับ แล้วต่อไปนะอิสโกอาราโกของเรานั่นเองนะครับอิสโกก็จริงๆอะผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างจะน่าเล่นมากๆนะ ถ้า stamina มัน4ดาวครึ่งและเท้ามัน 5-5 นะ แต่โดยรวมแล้วอิสโก้ตัวนี้คือผมบอกเลยว่าถ้าใครเปิดได้ก็ปัดตกไปก่อนนะ ตัวมันถามว่าสับพุ่งไหมผมมองว่าถ้าจะเล่นตัวแบบนี้ผมมองว่าเป็นแลกอินเนสตาตัว 1,500 โทเค็นของกิจกรรมที่มันให้เลือกระหว่างเชลินี่อินเนสตาหรืออีกตัวจำไม่ได้น่าจะตอตติหรือเปล่าเนอะก็ไปแลกเป็นอินเนสตาดีกว่านะครับ เพราะว่าไอเนี่ยมันจะได้แบบไม่ต้องมาเสียแบบเสียแต้มแรกหรือว่าเปิดได้ก็เอาไปย่อยแต้มเอาตัวอื่นดีกว่านะ เพราะว่าอิสโก้เนี่ยค่อนข้างจะบางนะ ผมบอกเลยบางมากๆนะ แล้วก็ไม่ได้สับพุ่งขนาดอินเนสตานะอินเนสตาเนี่ยผมบอกเลยว่าสับอย่างกับกองหน้าเลยนะครับ ก็ปัดตกไปนะ ต่อไปครับ คือที่เหลือเนี่ยผมมองว่าหลังจาก อิสโก้ไปเนี่ยมันไม่มีตัวไหนน่าเล่นเลยนะ ยกเว้นปูลิซิกนะปูลิซิกเนี่ยคือมันเป็นตัว meta แต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เสียดายที่มันไม่มา skill รุ้งนะครับปูลิซิกเนี่ยคือข้อได้เปรียบคือมันค่อนข้างจะไวสับพุ่งแล้วก็ค่อนข้างจะพลิ้วนะเป็นตัวที่บอลติดเท้ามากๆแล้วอีกอย่างคือสามารถเล่นได้เกือบ 70-80 นาทีเลยเท้า 5-5 อีกด้วย skill move 4 ดาวนะตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะเล็กและอย่างคือข้อเสียของมันมีแค่อย่างเดียวเลยครับคือตัวมันค่อนข้างจะบางนะแต่ถ้ามันได้วิ่งเนี่ยยังไงก็วิ่งตามทันค่อนข้างจะยากนะครับและอีกอย่างคือปูลิซิกเนี่ยเป็นตัวที่สายเปิดโหม่งก็เล่นได้นะสายตัดในก็เล่นได้เป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆสำหรับปีกขวานะครับถ้าใครไม่มีงบถึงเมสซี่ก็แนะนำนะครับปูลิซิกเลยนะ ก็วันนี้จะมีประมาณนี้นะคือถามว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมไหมของอาทิตย์นี้นะมันไม่มีตัวแลกเปลี่ยนแบบว่าพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เหมือน week อื่นๆนะครับซึ่งก็มันจะมีแค่ประมาณนี้แหละถามว่ามันแย่ไหมสำหรับ week นี้ผมมองว่ามันก็มีตัวที่สามารถใช้งานได้เช่นซอนฮึงมินหรือว่าปูลิซิกนะครับแต่ตัวอื่นผมก็ว่ามันเฉยๆมากกว่านะก็ถ้าใครมีแต้มเยอะก็แลกซอนได้นะครับรอแค่ปรับ AI ให้มันสับพุ่งได้เท่านั้นเองนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับ